เจ้าพ่อให้ข้าทำสิ่งใด ข้าก็ยอมทำให้เจ้าพ่อมาตลอดมา ยอมมาเป็นนางสนมทั้งที่ใจไม่ได้อยากจะเป็น แต่เวลานี้ ข้าขอเห็นกับตัวเองบ้างไม่ได้หรือเพคะ ไม่นานมานี้
ความต่างของเสียงตัวละครในแต่ละฉากนะคะเป็นความตั้งใจของรองศาสตราจารย์ภัทธีราสารากรบริรักษ์ค่ะ
ความรักเป็นครั้งแรก ข้าก็ยอมทำให้เจ้าพ่อตลอดมา
ผู้อยู่เบื้องหลังเสียงบรรยายภาพละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี เล่าถึงการบรรยายเสียงในฉากสะเทือนอารมณ์นี้ค่ะว่า อยากสื่อความอัดอั้นกดดันของพระสนมมาลา ที่รับบทโดยนีนตเวยูอองค่ะ ให้ออกมาสมกับที่ตัวละครนี้ ฝืนใจมาเป็นพระสนมของพระเจ้าประดุง พร้อมกับสารภาพว่าเนื้อแท้ของจิตใจรักในเพศหญิง
ไม่นานมานี้
หรือที่ในละครเรียกว่าเป็นพวกเล่นเพื่อนนะคะ ซึ่งการปะทะอารมณ์ในฉากเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำให้งานเสียงบรรยายภาพแบบ Audio Subtitling ใช้การเพิ่มน้ำเสียงหลายโทนเสียงตามตัวละคร มีการสื่อเสียงให้ดูเหมาะกับอารมณ์แต่ละฉากค่ะ แทนที่จะบรรยายเรียบๆ อย่างที่มักพบในงาน Audio Description นะคะ เรื่องอื่นหรือรายการอื่น ซึ่งนี่ถือเป็นงานทดลองที่สำคัญครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่แฟน ThaiPBS อาจจะเคยได้ยินสั้นๆมาแล้วนะคะ จากไข่ดาวกับไข่ตุ๋นในรายการ Foodwork แต่ครั้งนี้จะได้ชมยาวๆจากละครตั้งแต่ตอนแรกจนจบทั้ง 12 ตอน
เบอร์รี่ กา
ในช่วงเวลารีรันละครทาง ThaiPBS ค่ะ
ลอกกาบเราตัดก็คือเราจะจับอย่างนี้เราตัดแค่นี้เลยป้องกันการแตก
แข็งไปนะ
เป็นพระสนมกับพระบิดาคุยกันเนี่ยมีการแสดงอารมณ์ค่อนข้างเยอะ นะคะก็เลยอันนี้แหละเป็นอันที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยสงสัยจะแบบอ่านธรรมดาไม่น่าจะได้ถ้าเกิดอ่านเรียบๆมันจะไม่ไปกับเรื่องแล้วก็มีความสำคัญกับเรื่องนะคะอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่รู้ว่า คือเหมือนเป็นฉากที่ หลายๆคนรู้ว่ามีเรื่องของหญิงชอบหญิงอะไรเงี้ยนะคะในเรื่องเราไม่รู้ว่าใช้คำว่าอะไรในนั้นเขาใช้คำว่าเล่นเพื่อนนะคะ ซึ่ง มันกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับณเวลานั้นซึ่งต้องมีการแสดงอารมณ์อีกแบบหนึ่งคือการพลิกผันจากอารมณ์เดิมที่ เสียใจแต่ว่าตอนนี้มาเป็นกล้าวแกร่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะก็เป็นอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าหลายๆฉากในตอนพวกเราเนี่ยเป็นฉากที่ต้องแสดงอารมณ์ร่วม ค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี <laughs> สำหรับคนตาบอดนะคะค่ะ
เดิมการทำงานเสียงบรรยายภาพเป็นการใช้เสียงบรรยายเติมลงในช่องว่าง ค่ะ
Why do you want to work with
ในขณะที่ตัวละครไม่มีบทพูด เช่น อธิบายสีหน้า
The Royal Culinary Club is world-class cooking school from UK,
ท่าทางการ กระทำบรรยากาศแวดล้อม เพื่อให้ผู้พิการทาง
and this I'm sure I can handle it.
สายตาสามารถรับรู้อิริยาบถตัวละคร
You can find a better job in Bangkok.
แต่งานนี้นะคะบรรยายบท พูดอย่างที่จะ
Science, I know all aspects of food and nutrition.
ได้ยินเสียงเดิมของตัวละครไปด้วยค่ะแต่ว่าก็จะต่างจากงานพากย์เสียง
I just want to increase my Audio Description ของละครเรื่องนี้ยากมาก
โดยในละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี
ๆ ค่ะ
มีผู้บรรยาย2
เบื้องหลัง
คนที่ตื่นเต้นก็ควรจะเป็นเอง
คนนะคะ เป็นการทำงานร่วมกับรองศาสตราจารย์สิริมิตร
พวกข้าต่างหากที่ควรจะตื่นเต้น
นอกจากนั้นเราก็มี what you see
ประพันธ์ธุรกิจ แบ่งส่วนงาน
เห็นภาพยังไงก็พูดไปตามนั้นเราก็เจอว่าเฮ้ยมันมีฝั่งของอังกฤษอยู่นะฝั่งของยุโรปอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ย
Audio Description หรือ AD ไปค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีมากเหมือนกันอย่างเช่นนะคะฉากเด็ดอย่างฉากร่ายรำของสะสะกับนางปิ่น
อิหมัดค่อยๆวางสองมือสัมผัสตักนางบุษบาอย่างแผ่วเบา
อีกทั้งเป็นงานที่ไม่ง่ายด้วยนะคะเพราะว่าในละครมีถึง 4 ภาษาด้วยกัน
จากนั้น รุกเข้ากอดรัดนางบุษบาจากด้านหลัง
เอาในแง่ของคนทำเนอะก็รู้สึกสนุกดีก็อยากให้ดูอย่างเช่นบางฉากที่เราต้องพากย์เป็นสองตัวผู้หญิงอายุเยอะกับผู้หญิงที่เป็นนางเอกอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง มีเราอ่านอยู่คนเดียวอ่ะเราก็ต้องทำให้ได้ทั้งสองเสียงว่าเสียงเป็นผู้ใหญ่กับเสียงเป็นเด็กเนี้ยความยากมันอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นภาษาอื่นๆที่มันขึ้นซับขึ้นมา พอมันขึ้นซับปุ๊บอ่ะ ถ้าเรามองเห็นอ่ะเราก็จะอ่านซับไตเติลนั้นได้เองแต่พอเป็นคนตาบอดหรือคนสายตาเลือนรางเนี่ยเขาจะเกิดปัญหาละหรือคนที่มีปัญหาเรื่องการอ่านไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นการที่พอเราได้มาทำตรงเนี้ย คือมาอ่านซับไตเติลตรงเนี้ยแล้วมาร่วมกันกับเสียงบรรยายภาพ เราคิดว่ามันทำให้เขาสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เพลิดเพลินกับละคร ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เพราะว่าเขาต้องการให้คนตาบอดคนสายตาเลือนรางได้จินตนาการเอง ได้ใช้จินตนาการของเขาเองก็คือว่าไม่ใช่ว่าเราไปบอก
ตลอด 10 กว่าปีของการสร้างเครื่องมือใหม่ในการรับชมผ่านหลายช่องทาง ไม่ว่าจะให้เสียงบรรยายและใช้ภาษามือขึ้นซับไตเติลสำหรับอ่าน ก็ล้วนเป็นการสนับสนุนให้คนทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อได้อย่างเท่าเทียมค่ะ และปัจจุบันงานเสียงบรรยายภาพอยู่ในงานวิจัยที่หวังให้คนทำสื่อใช้ประโยชน์ได้ ยิ่งเป็นเรื่องจากเจ้าพระยาสู่อิรวดีที่คว้า 10 รางวัลใหญ่จาก 5 เวทีของปี 2565 ทั้งรางวัลพิฆเนศวร ฐานันดรสีทองคำ Nine Entertain Award โทรทัศน์ทองคำ และล่าสุดคือรางวัลนาฏราชนะคะ ในการกลับมารีรันเปิดตัวไปแล้วด้วยตอนพิเศษค่ะ คือสายน้ำแห่งความรักปฐมบทจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี และเสนอตอนแรกคืนนี้นะคะ 30 กันยายนค่ะ สามารถเลือกรับชมแบบ Audio Subtitling ได้ทั้ง 3 ช่องทาง รวมเว็บไซต์และทางแอปพลิเคชัน vipa.me ค่ะ